มาเทศปลานะครับบ้านหนองทามใหญ่นะครับ เอา ยาวไปด้านหน้าดันเลย ซื้อนั่นละ เลาะไม้นั่นละเอา แตกอยู่นะครับ ซึ่งน้องนะครับจะลงทำการนะครับในมืออื่นนะครับ วันที่8นะครับสิงหาคมเฮานะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งเนื้อน้ำนะครับอยู่ที่15ไร่นะครับ จะรับ150คนนะครับ เป็นหนองหันหัวนะครับ ซึ่งหนองนี้นะครับค่าดำเนินการสูงนะครับของหันหัวนะครับ มีไฟแตกอยู่นะครับซึ่งมีปลานะครับมีปลาบึกนะครับ ปลานิ่นนะครับ ปลา จระเม็ดนะครับ ปลายี่สกปลานวลจันทร์นะครับ ปลาตะเพียนนะครับ เอาวานถึกไม้นะครับเพราะว่าด้านข้างนะครับเพิ่น เอาไม้ลงนะครับ ซึ่งเป็นหนองวัดนะครับ เอาไม้ลง นะครับ กันขโมยนะครับ รอบหนองสิมีไม้นะครับ ซึ่งหนองนี้นะครับบริลงทำการนะครับนานพอสมควรแล้วนะครับน้ำเนื้อน้ำนะครับลึกอยู่ที่2 เมตรนะครับ กำลังดีเลยนะครับปลาบึกนะครับ มากกว่า200ตัวนะครับ ได้รับแจ้งนะครับจากทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ ซึ่งคณะกรรมการนะครับเพิ่งกับมาเบิ่งนะครับอยู่ทางศาลาหลังคนละทั้งวัดนะครับ นะครับถึงไม้นะครับลงปลดไม้ก่อนนะครับ ส้นอยู่นะครับไม้ก็ถือ เอานะครับมีโยกอยู่นะครับ เอา มีโยกอยู่นะครับพี่น้อง เอาคอยเบิ่งกันนะครับ ถึงห่าวแหนะครับ ถึงถ่ายวิดีโอนะครับ เอาขึ้นมาแล้วนะครับ โยกขึ้นมาซื่อๆนี่เอียงเอียง เอานะครับมีไฟแตกจากเลยนะครับพี่น้อง เอานะครับปลานิ่นนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ เอา เบิ่งกันนะครับพี่น้อง นะครับปลานิ่นหลุดใส่กิโลเลยนะครับ เอา เบิ้งนะครับ มาเปิดนี่นะครับ มาริมฟังนะครับ นะครับคักบ่คักพี่น้องเบิ้งเอานะครับ ใส่นะครับใส่กิโลเลยนะครับนี่มีตัวนึงนะครับโลกว่าอยู่นะครับ นะครับ คักเลยนะครับ เอาเปิดนี่นะครับ ถ้าไม่ขายกิโล80เนี่ย7 กิโลนะครับประมาณได้นะครับนี่ นะครับ เบิ่งแต่ละตัวนะครับ นะครับหลุดกิโลเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8ตัวนะครับ ประมาณ7 กิโลนะครับ ปลาทุกตัวนะครับที่เขาเทถือนะครับเขาจะปล่อยให้พี่ให้น้องนะครับได้เบิ้ง ได้มาลงนะครับทำการนะครับในมืออื่นนะครับพร้อมกันนะครับ8แม่8แม่8แม่ นะครับทางกรรมการนะครับเพิ่งมาเบิ้งนี่นะครับ นะครับ สำหรับปลาน้องนี่นะครับเขาเบิดลงทำการนะครับมาแล้วหลายปีนะครับ ปลาสุดโตที่เขาเทถือนะครับจะปล่อยให้พี่ให้น้องนะครับได้มาลงทำการนะครับพร้อมๆกันนะครับ นี่7แม่8แม่นะครับรุ่นใส่กิโลนะครับ กิโลขึ้นเลยแหละนะครับปลานิ่น นะครับ เขารับนะครับเจ้าพ่อแพร่นะครับ150แพร่นะครับ สาวพี่น้องมาเกินนะครับก็จะลดลงนะครับแต่เนื้อน้ำนี่15 ไร่พี่น้อง นะครับ150แพร่นี่ผมว่ายังน้อยนะครับเพราะว่าความห่างมันสิห่างนะครับเพื่อให้ตีปลาบ่แตกนะครับ พี่น้องสนใจนะครับ มื้ออื่นนะครับมาพบพ้อกันอยู่ที่บ้านหนองถ้ำใหญ่นะครับ ตำบลคำเนียมนะครับ อำเภอกันทรารมนะครับ จังหวัดศรีษะเกษนะครับ เบิ่งมือนะครับพี่น้องเบิ่งมือนะครับว่าใหญ่บ่ใหญ่เด้อ นะครับเบิ่งนะครับ เบิ่งนะครับเป็นโลขึ้นนะครับ มีแต่อ้วนๆเลยนะครับ เอา โอ้ย เอาโอเคนะครับมื้ออื่นพอๆกันนะครับ